จบไปละ สองข้อแล้วเนาะ ได้เกิ่งตอนแล้วว่ะ เพราะว่าเปิ้น จาวบ้านเฮานี่นะ เวลาเป๋นต้งเป๋นนาเนี่ย เปิ้นไถนานี่ประมาณสัก 8 9 โมง 10 โมงก็ย่างแล้วครับ เอ็นดูควาย แต่ควายพักนะ แต่คนบ่พัก ป้อจายนี่ก็จะปั้นคันนาพ่อง เคี่ยวคันนาพ่อง เซาะใส่เบ็ดใส่หยัง ใส่ตุ้มหยัง ตามเซาะป๋า แม่ญิงก็จะซ่อนแซะซ่อนอะไร เซาะปูเซาะป๋า นะครับ นี่เป๋นวิถีของปี้น้องบ้านหนองบัวแต่ก่อนนะครับ เฮาก็นำความเสนอเนี่ยมาหื้อกับปี้น้องเนาะ
แม่ครับแม่ โอ้ จ๋า อันตี้คนเฒ่าเปิ้นว่านะ เพลงสามเพลงของป้อผมก็มีเพลงอย่างพ่องเหรอ
โอ้ เปิ้นสอนเพลงเฮาอะ ตื่นขึ้นมาฮ้องเพลงหยังอ๋อ เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าจะนอนหลับไป ก็ว่ามีได้แล้ว ตั้งใจ ฮ้องหลังจากนั้นฮ้องเข้า ฮ้องเข้า
อย่างฮ้องป้องเป๋นท่อน ก็จะรับกลับกัน
ครับ เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าจะนอนหลับไป ขอพระบิดารักษาจิตใจ ไอ้นี่ความใจเขาเรียกว่า อาเมน
เหมือนเจ้าบัตรปอนไปดู โอ้
หลับ เพลงตี้สองนะ เพลงกิ๋นข้าวก็ต้องฮ้องเพลงเนาะ ตั๋วฮ้องได้ก่อ
ว่า อุ้ย ฮ้องหื้อฟังดูนะ แต่ก่อนฟังเดียวดายละ ฮ้องหื้อผมฮ้องละ โมทนาเมียหาครับจ๋า
แล้วเพลงตี้สามเหรอ เพลงตี้สามนี่เฮาฮ้องกั๋นได้หมดนี่ นี่ฮ้องกั๋นได้กั๋นหมด เฮาฮ้องได้กั๋นเนาะ
ครับ ฮ้องด้วยกั๋นเนาะ พระเยซูฮักฉันรู้แน่นะครับ ลองฮ้องด้วยกั๋นเด้อ สองข้อเลย สองข้อ
พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์ซ่อนไว้แค่ เมื่อตัวฉันนั้นอ่อนแอ แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง
โอ้ ฮ้องได้กั๋นหมดแน่นอนไอ้นี่นะครับ เฮามีในเพลงนมัสการเล่มใหม่นี่มีอยู่สองเพลง บท 109 คือเพลงพระเยซูฮักฉันเนาะ ตี้ฮ้องว่าเป๋นได้ว่าตี้เพลงเนื้อเพลงตี้ฮ้องกั๋นเนี่ย เตียวคันนา เฮาฮ้องเพลงพระเยซูก็คือเพลงเนี่ยเนาะ บ่ใจ้เดี๋ยวนี้ข้าเจ้า บ่ใจ้เตียวคันนาเนาะ แต่ว่าจะไปเดี๋ยวนี้แล้วไปมันก็บ่ใจ้ คนละเรื่อง โมทนาวิหารก็บ่ใจ้ มันต้องเป๋นข้าเจ้าพระเยซูฮักฉันรู้แน่เนาะ จบไปเนาะ เวลามันไว
อาจารย์ โอ้ย เนาะ เรื่องนอน
มีอยู่ตอนแล้ว
เข้าใจอาจารย์ เข้าใจ
เปิ้นไถนาครับ แล้วเปิ้นก็ไปกันเลย วันนี้ก็อู้เรื่องนี้ตะกี้ตี้เฮาอู้กั๋นนะเนาะ แล้วก็แล้วเพลงนี้มีอิทธิพลต่อคริสเตียนนะ สมัยผมเป๋นละอ่อนอยู่ในไฮบ้านนึ่งพุทธบ้านนึ่งคริสต์เนาะ เตียวไปโฮงเฮียนบ้านพุทธ ไปเถิงละอ่อนเปื้อนของเฮาเนี่ยมันแซวหัวว่าไงครับ พระเยซูนะกิ๋นปลาทู เฮาบ่โกรธเด้อ พระเยซูกิ๋นหัวปลาทูต๋าย เฮาบ่โกรธ เพราะเฮาก็ยังกิ๋นปลาทูต๋าย ปลาทูเป๋นเฮากิ๋นได้ นะครับ แล้วถามว่าพระเยซูฮักกิ๋นบ่าเน่าแน่เนี่ย ผมโกรธ ว่าแล้วฮ้องนะ พระเยซูฮักกิ๋นบ่าเน่าแน่ มัดแขนแป้ขึ้นบนสัก เนี่ยครับ เพราะฝันมันเหมือนคือมันได้ใส่แล้วคุยใส่ตุ๊บ ตั้งก็โดนครูฮ้องไปทำโทษครับ เพลงนี้มันอิทธิพลสมัยเป๋นละอ่อน สมัยก่อนเป๋นนี่นะกล้วย โดนกั๋นตี๋กั๋นตี้วัดอะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
มีอยู่
พระเยซูกิ๋นหัวปลาทูได้ขึ้นสวรรค์ ว่าผมก็เชื่อแล้ว มีครับ
เราเจียงใหม่เหมือนกั๋น
เอาผมว่าไม่แตกคนนะครับ ใส่ละคุยไปกลางกั๋นนะ
เอา นั่นก็แล้วไปเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เฮาต้องพัฒนาแล้วเนาะ เฮาบ่อู้กั๋นละ บ่ว่าละ แต่ว่าเฮาเป๋นปี้น้องกั๋นละ แล้วทีนี้ก็เฮาก็เลย ต่อไปเฮาก็จะไปต่อในข้อ 3 ข้อ 4 มันคุยเนี่ย
ครับ ข้อ 3 พี่น้องฮ้องตวยได้นะครับ พี่น้องนะ
โอ้ ไหวบ่ได้พี่น้อง เปิ้นยังมีความสุขเลยเนาะ คนก่อนตี้เปิ้นไปรู้จักเปิ้นนะ มาตี้ก่อนมาก็รวมกลุ่มกั๋นเนาะ ปะกั๋นของเปิ้นน่ะ ชาวบ้านใก้ๆ แชร์กั๋น มีเสียงเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าวันพูกเป๋น วันนี้เป๋นวันเสาร์ วันนี้เป๋นวันเสาร์เนาะ แล้ววันพูกเป๋นวันอาทิตย์แล้ว โอ้ ไปซ่อน ไปซ่อน ไปใส่เบ็ดมาได้ป๋าก่อเนี่ย หาได้ป๋าก่อ หาได้อยู่เนาะ โอ้ ติดเบ็ดแล้ว ป๋าติดเบ็ดแล้วนะ ป๋าติดเบ็ดหลายตั๋วเลย โอ้ สบายแล้ว คนแต่ก่อนเปิ้นเตรียม อาหารก๋านกิ๋นไว้สำหรับวันติ๊ด เพราะวันติ๊ดเนี่ยเปิ้นบ่คิดก๋านสัง กำปั๊บคนอันด้วยกั๋นเป๋นเส้น เปิ้นจะเตรียมอาหารไว้พร้อม แล้วก็เตรียมเผื่อไว้ เผื่อปี้เผื่อน้อง เผื่อ
โต๊ะน้อยไปมีตู้
เพราะว่าวันติ๊ดเนี่ยพูกอาจ๋ารย์กับป้อหนานหลวง เปิ้นจะมาต่อ เปิ้นมาเยี่ยมคนหัว เปิ้นส่งข่าวมาแล้วนะ เขาก็เลยเตรียมมีความสุข เพราะว่ามันต้องกระวนกระวาย อาหารก๋านกิ๋น ก็นอนหลับสบาย ห้องเป็นอธิษฐานหลับ